สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับวันที่ 22 สิงหาคม 67 ครับท่ามกลางบรรยากาศท้องฟ้าสวยงามมากครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ครับทุ่งนาสีเขียวแล้วก็ฟ้าสีครามครับ ฝนก็ บ่รู้ว่ามื้อแลงจะมาอยู่บ่ครับพี่น้องเนาะครับแต่ว่าทางไปอำเภอก็ ท่วมถนนเลยครับพี่น้องสองมื้อแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะเช่นเคยเด้อครับผมหลังจากเลขลาวพัฒนาออกครับ นำเชียร์พารวยก็จะมาสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC ครับผม เป็นข้อมูลตามต่อครับ งวดว่างหันก็ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องครับแนวทางลาวพัฒนาที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับแตกทั้งบนทั้งล่างก็มีครับผม ครับ359ครับผม93ครับพี่น้องเลขออกครับถือว่าสุดยอดได้ครับผมครับเซียนแต่ละท่านครับที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอครับ แตก2ตัวบนล่างก็มีอาจารย์เอครับผม2งวดติดครับผมสำหรับเลขอาจารย์เอก็ถือว่าเดินดีมาก 3-4 งวดเลยเด้อครับผมครับพี่น้อง FC อย่าเผลอครับผมก็ติดไว้ พ่อชนินก็มาเต็มๆเลยครับพี่น้องครับตัวมักเพิ่นพร้อมครับผม95 97ครับ เสียดายครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์เพิ่นมัก97มัก95ครับ พลาดไป ครับซึ่งเลขพ่อชนิน3ตัวตรงตัวกับไม่พลาดคือเก่าครับผมครับถือว่า วังหันกับเขาตัวเด่นของพอพร้อมเขาตัวมักของเพิ่นนำครับ แล้วก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะพี่ประกายครับผมงวดวังหันก็จัดให้ล่าง อย่างเดียวครับผม93ตรงๆครับแถมได้เลขบนน้ำครับพี่น้อง9559พี่ประกายครับรวมไปถึงเจ๊ปูกลับมาแล้วครับผมเจ๊ปูก็ กลับมาแล้วครับ3993นี่ก็จะมาสรุปให้พี่น้องซี่ครับผมเป็นข้อมูลตามกันต่อครับ ในงวดวันที่23ครับพี่น้องเนาะ23 สิงหาคม67หรือว่าวันศุกร์ครับไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับเช่นเคยกะเก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยกะขอขอบพระคุณทุกๆเซียนครับผมที่เมตตาแนวทางครับผมส่งต่อพี่น้อง FC ครับที่ขาดบ่ได้เช่นเคยครับพี่น้อง FC ที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องชุดสรุปเป็นข้อมูลตามต่อครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับสำนักแรกอาจารย์เอปันโชคครับ บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้องครับ93และ95เข้าตัวเน้นอีกครับพี่น้องเนาะเข้าตัวเน้นอีกเด่นกับเข้าทั้ง3ทั้ง5ครับ เข้าตัวเน้นด้วยครับผม ถ้าย้อนไปงวดก้อนหน้านั้นครับผมวันที่19เข้า6989ครับผม เข้าทั้งบนทั้งล่างคือกัน ครับ ย้อนไปอีกครับผมวันศุกร์ เข้า20ครับพี่น้องวันที่16อาจารย์เอ ตัวเด่นนี่ก็ไม่พลาดครับผมครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้องเนาะ น้ำชากาแฟน่าจะเข้าได้แล้วครับผมสำหรับอาจารย์เอพี่น้อง FC ที่ก็ติดเพิ่นไว้ครับ วันที่23นี่ก็อย่าเผลอได้ครับพี่น้องครับอาจารย์เอปันโชค ครับ สำหรับต่อมาครับผมพ่อชนินครับพี่น้อง แต้มบนล่างเข้าที่4ได้ครับผมครับเข้าที่4ครับ ก็คือหาเก้าครับพี่น้องเนาะ ครับ พ่อกระมักคักอีหลีครับผมเพิ่นว่าเพิ่นมัก95กับ97ครับผม ครับเพิ่นเด่นไว้สี่คูครับพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นเด่นไว้4คู เสียดายครับพี่น้องนี่ หลักร้อยเพิ่นที่เพิ่น ดึงออกมาให้พี่น้อง4 6คูนี่ครับ ขาด3ครับผม ครับ แต่ว่า95นี่เพิ่นว่างไว้5ตัวเพิ่นครับผม895 095 195 295ทิม3ไปครับพี่น้องเนาะโดดไป495ครับผม นี่ครับ แล้วก็ นี่หลักร้อยอยู่นี่ครับพี่น้องหลักร้อยพี่ประกาย3 4 5เข้าที่3ครับ หลัก10เข้าที่9ครับผม93ตรงๆพี่ประกายงวดนี้6คู่ ได้แถม95บนอีกครับพี่น้องสุดยอดพี่ประกายครับผม นี่ ถ้าสองเสี้ยนนี่พี่น้อง FC สังเกตง่ายๆได้ครับผม เถื่อเพิ่นเดินดีอีกครับ ได้เลข พอชนิดมาแล้วกับมาเบิ่งเลขหลักร้อยพี่ประกายครับผม บ่ได้ตรงกับได้ตรวจครับพี่น้อง ครับ เหมือนงวดที่ออก7447แหละครับผมครับ นี่ครับผม เจ๊ปูกลับมาแล้วครับพี่น้องเจ๊ปูกลับมาแล้ว ครับงวดนี้ก็เข้าตัวกลับครับผม39ครับ เจ๊ปู หลังจากที่เพิ่นพักไป3งวด 2-3 งวดครับผม เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับพี่น้องครับงวดนี้เข้าที่5เด้อครับพี่น้องเลขออก59ครับ สูตรเก่ามาเสียหลุดครับพี่น้องหลังจากที่5-6 งวดเดินดีมากครับผมไปหลุดงวดวังหันนะครับพี่น้องจึงได้เดี๋ยวตามกันต่อเช่นเคยครับผม แล้วก็พ่อลาดพร้าวครับผมเข้าทั้ง2สูตรครับผม ทั้ง3ทั้ง5ชุดประกบไม่มาได้ครับผม ครับงวดหน้าสิบ่ประกบแล้วครับพี่น้อง ครับ ให้พี่น้องซ่อมมึงเอาครับ เข้าทั้ง3ทั้ง5 พ่อกระนวลครับ เข้าที่ 3 ครับพี่น้อง เด่นทั้งสองสูตร 3 แล้วก็เลขวินชุดนี้เพิ่นอาจจะเปลี่ยนนะครับผม เพราะว่ามีอีกชุดหนึ่งที่เพิ่นให้เก้ามาเชียร์ซ้อมเบิ่งไว้ เข้าเด้อครับพี่น้อง สูตรนั้นเข้าครับ เพิ่นสงสัยจะเอาสูตรที่ว่าซ้อมเบิ่งใหม่เนี่ยครับผม เอามาเป็นเลขวินครับ พ่อกระนวล พ่อแสวงครับ พ่อแสวงดับ 7 บนเอาอยู่ครับผม สูตรที่ 2 นี่เก้ามาเชียร์มักเด้อครับผม บอกกับพ่ออยู่ครับ เสียดายเนาะ กอดข้อกันครับผม เพิ่นไปเน้นสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 3 ครับ ครับ สูตรที่ 1 บ่มาครับผม สองสูตรนี้มาครับผม เซียนกระทุ่มแบนเด่นไม่พลาดครับผม งวดนี้เข้าที่ 5 ด้วยครับผม เข้าที่ 5 ครับ อาจารย์เอกครับผม เข้าที่ 5 คือกันครับผม ตัวเด่นครับ คนภูเขาเลขติดบนล่างไม่พลาดครับผม นี่ตัวนี้เดินดีมากครับผม ครับ 1 2 3 เข้าที่ 3 ครับ อาจารย์คนภูเขาครับ เอาครับพี่น้องครับผม ก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนาชุดสรุปเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อเด้อครับผม ก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะ แนวทางตัวเลขกับนำเชียร์พารวยนี่บ่ธรรมดาได้อครับผม แต่ละเซียนพี่น้องเอฟซีก็เห็นแล้วครับ เซียนใดเพิ่นให้หลุดไปก็อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็เป็นแนวทางครับผม เลขมีเข้ามีหลุดครับ เซียนใดที่เพิ่นเข้าต่อเนื่องพี่น้องเอฟซีก็อย่าเผลอเด้อครับผม ครับ เพิ่นอาจจะเดินยาวครับ ไป 7-8 งวดก็มีครับพี่น้องเนาะ อย่าเผลอครับ เอา สำหรับที่ปล่อยต่องวดได้เลยก็จะมีแนวทางเก้ามาเชียร์นี่ครับผม เอาไปพิจารณาเบิ่งตัวเด่นแล้วก็ของอาจารย์ภูครับผม เพิ่นก็ส่งมาให้ต่องวดเลยครับ แล้วก็อีกสองสามเซียนครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเก้ามาเชียร์ไปเบิ่งในไลน์ก่อนครับผม เดี๋ยวมาปล่อยให้พี่น้องเอฟซีแบบต่องวดครับ เอาท้ายคลิปนี้ครับ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม ถูกหวยและเงินไปนำกันครับ ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ สู้กันต่อครับ กับแนวทางลาวพัฒนาที่นำเชียร์พารวยจะนำเสนอครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ